เอาสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดีทุกคน สวัสดีวัน อังคาร อันนี้เป็นตัว
โอ้มันคือกันแต่กันคือกันเลย
อันนี้นางฟ้าเนี่ย อันนี้เขายัดเอาเนี่ย
นะ
เขายัดเอาเนี่ย
ยัดเอา แบบขั้นหนามัน
แต่งมันมันต้องคือจังของผู้ใหญ่ซักกับงาม
มันไม่จ่อหรอก
มันก็ อ่ะสวัสดีครับ มารับชม
แล้วก็เขาไปเก็บมองได้เก็บเขาไปเก็บ ว่าแต่ว่าน้ำคำว่าน้ำมันบ่มามันกับบ่เห็นแล้วมันบ่น้ำมันบ่มาก็บ่
โอ้ใหม่เบิดโทรศัพท์มือนี่
บ่เห็นแล้ว
ที่ดี <laughs> โทษที จอขั้นใดละบัดนี้ เอาไปตั้งซื้อมันว่าบักปีศาจ
ของผมมีสองร้อยสองคันผมจะทาซื้อสิบไอ้สิบหกล้อนะ
<laughs> เดี๋ยวมีเดี๋ยวออก
นั่นล่ะก็ยังว่าอยากได้ตัวนั้น
<laughs>
พอแล้วทีเดียวแล้วเลยนะ
ให้มาซุ่มหม้อล่อหลายๆเลย อ๋อมีร้อยยี่สิบแล้วครับ ผมไปดูรถแมคโครดีกว่า เดี๋ยวดูทางนี้ก่อน เฮ้ย เขามีแมคโครน้ำบ่ ไปดูแมคโครไหมมาดูแมคโครกันนะ อ๋อมีแมคโครร้อยยี่สิบด้วยพี่น้องเลย เดี๋ยวเราไปดูแมคโครร้อยยี่สิบกัน รถที่เสี่ยแบงค์ต้องการอยากได้ โอ้นี่ สิ่งที่เราต้องการเจอแล้ว เอา เป็นตัว ร้อยยี่สิบ อืม อ๋อ นี่ครับร้อยยี่สิบ เฮ้ย เขาท่าว่ะ โอ้ คันมันเล็กไปหรือเปล่า อันนี้ร้อยยี่สิบนะครับเนี่ย ร้อยยี่สิบโคมัสุ รุ่นอะไรรุ่นห้าหรือเปล่า มุงกีเล็ก นี่ครับ มุงกีจะเป็นประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเขาขายหรือว่าเขาไว้ใช้งานนะ ถ้าเขาขายนี่ผมเอาเลยแหละ โอ้ โหช่วงล่างใหญ่ครับ โซ่เล็กแต่ว่าช่วงล่างใหญ่ ช่วงล่างใหญ่ดีอยู่ เจอโซ่จะเล็กหน่อย เอว เอวยังดีอยู่เลยครับเนี่ย เอวยังถือว่าใช้ได้อยู่เลยนะครับ คอโซ่ก็ยังดีนะครับ สวยมาก เดี๋ยวมาลองตี control ดูก่อน โอ้ย เข้าท่าดีว่ะ เปลือยเลยรุ่นนี้แดกไบครับ เอ๊ะเขาขายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเนี่ย เดี๋ยวต้องไปถามเจ้าของเขาดูก่อน โอ้โห แต่ว่า เนี่ยรถที่ผมตามหาเลย ร้อยยี่สิบเนี่ย โอ้ช่วงล่างยังใหญ่อยู่เลย แต่ว่ารั่วนิดหน่อยนะครับ น่าจะเก็บเยิ้มได้อยู่ เพื่อนๆว่าน่าเอาไหมครับ แต่ว่า ถังน้ำมัน ถังน้ำมันอยู่ตรงไหน เอาถังน้ำมันอยู่ตรงนี้ คู่กันกับถังไฮดรอลิก อ่ะ เดี๋ยวเราไปหาเสี่ยเหนกกันดีกว่า เสี่ยเหนกไปทางไหนกันนะ โอ้ย ไปทางไหนกันหมดแล้วล่ะ โอ้ มาทีหมาแตกกระจุยกระจายเลยที่นี่ <laughs> เอา อันนี้ก็เป็น ถือว่าเป็นกุ เป็นกุที่เก็บรถในตำนานไว้ ร้อยยี่สิบงามอยู่ว่ะ
ฮัลโหล
แต่ว่าหัก พอได้เยอะว่ะโอ้โหเราขายบ่ จักบาทฮะ
สองแสนกว่าอยู่ละ
เห็นบ่ ใครวะ
สามแสนไหนยี่ดอกเดี๋ยวเราก็มาเรากำลังมา
เจ้าของอะนะ งามแท้วะ
สามสิบตัน
สามแสนกว่า
เป็นยัง
บ่เกินสามสิบ
อืมสามสิบตัน
เดี๋ยวมาแล้วในเสียมือไหม
เขาบ่เกินสามสิบ
มันขึ้นได้ดิ
ไม่ได้แล้ว
มันขึ้นบ่ได้เราว่าขึ้นได้เขาว่ามันบ่ได้
เราว่าใหญ่ได้เบิดมันไปแล้วเนาะ
ได้เบิดละ
เออ
ได้เลย
ง่ายเลยคันเขาไปจับง่ายง่ายง่าย
เขาจับใหญ่รวด
สามสิบตันครับ
จับ
แต่บนรถอย่างเดียวก็ยี่สิบกว่าแล้ว
หมายแล้วว่าใหญ่ผู้ใดขั้นใดก็ได้นะเขาใหญ่มาเบิดอันนี้เขาบอกเรื่องนี้แมคโครเรื่องมันโคเรื่องอะใหญ่ไปหันไปนี่อยู่สู่ปอกสู่ปั้นก็ไปซื้อ
เออ
อันนี้เขาว่าแมคโครสองร้อยเนี่ยมันมันเกินบ่นี่เขาหมายเขาโอ้กูปวดหัวไอ้จะปวดหัวตอนทำงานเนี่ยนะปวดหัวน้ำหนีกันหัวแห้งเอาเลย
ฮะ
ไปเบิ่งกันเขาไปเบิ่งกันมา
เอา สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ก่อนครับ